เฮ้ยเพื่อน
เปเปอร์อ่ะมาร์คจ่าดูให้มาร์คจ่าดูให้
บนบนหัวมีหอแคสนะบนหัวมีหอแคสนะ หอแคสจะบนหัวแล้วนะ
ทราบครับแป๊บนึง ของเรา
จอดจอดให้หน่อยได้ไหมผมหา ฉลามลบมีทีวีด้วยเหรอวะ
เพียบเลย
จับของให้จ่ายดิ จับจับให้หน่อย หมดเลยไหม
ขออนุญาตส้ม
ตึกหนึ่งห้าหนึ่ง
ที่จริงอย่าบอกจะกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งเปิด
ผมกำลังหาที่เล่นเลย
เอาอะไรเปิดแม่งไปเลยมาแล้วเราก็เปิดไปเลยเปิดให้รู้ไปเลย ช่วยจ่ายดิ
เสียงใกล้
กระสุนเฉียวหัวเหมือนในบ้านมีนะระวังในบ้านเหลืองนะ
เออจากรายงานหกให้หน่อยว่าตรงสะพานเยอะมาก
มามาต้าลงเราแล้ว
ไม่อยากเล่นเฮฟวี่เลยว่ะแม่งหาอะไรยิงไม่ได้เลย ไอ้รถอยู่ข้างในเหรอ
ใช่ครับ
โอเคขอติดก่อนนะ
ดาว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 มีตัวกำลังวิ่งมาปราบ
มีมีกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมาอีกขึ้น
เขามาจากฝั่งปั๊มนะ ตัวหนึ่งดาวไปแล้ว
เห็นวิ่งตัวนะ
ตรงไหนครับ
ทางบ้านบ้านแดง
เหยียบไม้กันเองมันอะ
เวน
ใครยิงผม
อะไรวะ
เอ้าเกิดอย่างนี้อย่างคือนะ
เฮียโวยวายใหญ่เลยเฮีย
มันอยู่ตึกตรงกลางอ่ะ
ให้ ให้ถอย
เฮ้ยเพื่อน ตัดหน้าปืน
ไปยิงผมลงไปเนี่ย
โอ้ไม่ตัดหน้าปืนทำไม กำลังยิงเพลินๆเลยเข้าหัวเลย
ผมผมกำลังวิ่งอยู่ไงผมไม่เห็นคุณลอยตรงนี้ได้ยินแต่เสียงปืน
ที่ที่มีแค่สองนะ
เป็นทางลาด
โอเคโอเค
ผมว่าเราเล่นตรงนี้ก็ได้นะดัน กดดันเขาจากข้างป่า และใคร
ตรงนี้มา
เกม ไปด้วย
แนวบาโวนี่ลง
หลังไม่ครบ
เชซิมินจากมาจ้า ข้างข้างข้างมันพุ่งไปหาเราแล้วพุ่งไปหาเราแล้ว เข้าป่าเข้าป่ามาจ้า
เห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว มันเอาคนลง
ใกล้ใกล้ใกล้
ศพผมศพผม
เสาอีเสาอีใกล้ใกล้ อ่า
ศพผมนี่นะ
เอาดาวผมเลยแม่งชิบหายละ
สไนด์สไนด์
ลากศพผมไปในหน่อย คุณรู้ก่อน
เฮฟวี่หาจังหวะตามสักทีเอาให้แบบแตกไปเลย
ไฟไหม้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 
ค่อยเติมเลือดนะ
โฮไว้โฮไว้เฮ้ยมันมันหนีแล้วนี่มันหนีมันหนี จ่ามาให้อยู่นะระเบิดระเบิด
แตกแล้วแตกแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมฉีกเล่นทางซ้ายสุดของป่านะ เหมือนเขาจะเข้ามาทางซ้ายสุดของป่า
ขอบคุณครับหมอ
บ้านขาวบ้านขาว เขาส่งแล้วครับ
อีกแล้วอ่ะ
ตุรกีตุรกีเนินบาโว
เอเอพยายามยิงผมแต่แม่งยิงไม่โดน
อุ้ยแปดพันร้อยลง ลงก็แหบมาก
แล้วมันโดนแม่นจังลงแม่นจังอ่ะ
มันอาจจะฟุกได้ครับมันมันมันไม่แม่นหรอกได้
เขาเปิดแมปให้เหมือนปังย่า
ตัวแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเรดิโอ เร็วรถคน
โอ้ยเฮ้ย จ่าแหกแหก
เป็นไม่โดน ดีอย่างคือไม่ทำทางแคบหรอก ตำแหน่งไหน ครับเก่าไม่ไม่ตายหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวชิดให้เติม ไม่อยู่ตรงไหนไม่อยู่ตรงไหนเราโดนยิง
ไม่มั่นใจจ่ามองไม่เห็น ชุดแม่งเนียนจัด
จ่าวิ่งไปหา เกนาดี
ตายแล้ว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 
ตั้งอันนี้ก่อนนะ ตั้งแรลลี่
ตั้งให้หน่อย อยากเกิด
ชุบหน่อย ธงหลังไม่เสียวนะ
เสียวเสียวเลย
แปดเขาเคลียร์อยู่เนี่ยเห็นเงียบมากเลยนะผมเลยกลับมาช่วยเนี่ย
อย่าเจอแอบมัน
ตรงไหนมากเลย
หรอ
ขอมาร์กหน่อยบาโว
คนไหนอะเอาโอเคเห็นละมามา
ครับ
โอเค
ตรงไหน ชีวิตจ่าดาวนะ
ตรงนั้นมีกระสุนใช่ไหมอ่ะผมจะไปดี เผื่อไว้ละกัน โอ้โห กูไม่น่ามาเลย ไม่มีใกล้เหรอ
ระวังกำแพงข้างหน้า มาร์คแมน
เอ้ยเขาทงก่อนนะ
กดผิดเฮ้ย ข้าม อ่าในปั๊มมีน่าจะมีนะ
ใช่ใช่ในปั๊มมีในปั๊มมีมีคนวิ่งมาจากทางทางทาง เซาท์อีสเข้าปั๊ม
หมอไก่เพื่อน
อ่าผมว่าเดี๋ยวผมอ้อมไปเล่นทางสปอตเดี๋ยว
แหบโดนแหบโดนแหบโดนเขาแหบแล้ว
โอเค
อ้าวซวย ผมกำลัง อ่านเนี่ย
กำลังย้อนกำลังย้อนกำลังย้อนเดี๋ยวย้อนไป หมอหมอเข้าที่หลังผมเดี๋ยว คุณสำคัญกับผม
มันอยู่นะ
ระเบิดยัดเลยจะมีระเบิดไหมยัดเลย
สะพานมีนะครับสะพานสะพานที่เข้า
ระเบิดไม่มีซะด้วย
เดี๋ยวผมยิงอัดแม่งเลย
ตายยังตายยัง
ตาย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 
ช่วยไฟเน่
แคบประตูมักจ่า ดันต่อเลย
หมอมาแล้ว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 
ไปเจอแหบแล้วไปบุกบุกเซาอีส
โอ้แหกขาให้เลยนี่
เฮ้ยใจเย็น
มาแล้วมาแล้ว
เซาอีสเจ้าไปบุก
มาแล้วจ่าครับค้างแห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 บเลยค้างแหบเลย บอกเดอะบอสเดอะบอสอ่ะเดอะบอสใกล้มาก มันเห็นมันเจอแหบแล้วนะ
คุณโดนยิงใช่ไหมมาร์คแมนข้างๆเนี้ย
ใช่ใช่ใช่โอ้เลย
เมื่อกี้เพื่อนตายตรงเนี้ย
ตรงบาโวครับผมว่าใช่ตรงนั้นเลยมันนอนอยู่นอนกันอะ
รับทราบรับทราบ
อ่าอาวุธหนักมา
โอเคครับตายละตายละไอตัวที่ตัวใกล้อ่ะ เอ ที
แปดแปดจะพึ่งจูดของจากธงหลังแล้วมาสร้างเอ้ยโทษโทษ
ได้ยินเสียงแท็ก not it
โอ้ my god
อันนี้เป็นแทงมาครับ
อ่าหอแคท
บอกว่า
ยิงได้ระยะมาดิเดี๋ยวจ่ามาให้
โอ้โหจ่ามันเร็วนะ
มันจะมีช่วงที่จอดแทงนะแทงนะ
เอออันนี้ไม่ใช่รถเรา
ข้ามสะพานไม่ใช่รถเรา
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหมือน squad เราต้องการโจมตีนะเขาดันมาแรงนะ
เขาดันมาทางที่ไหนเนี่ย
แปดพันร้อยแปดพันร้อย
ยิงตรงตีสะพานครับผมฝั่งซ้ายของสะพาน